我们一起学猫叫，一起。
เริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้ว <laughs> เรามาลองไล่ชื่อสมาชิกของเรานะคะ ก็คนแรกนะคะ บอลนะคะ บอลแคน CS นะ แฟนต้นนะคะ แฟนต้นคนนี้น่าจะเป็นต้นเนาะ ต้นน่าจะเป็นคนเล่น แล้วก็CS again คนนี้ ชื่อกล้องปะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือน้อง อะไรอะกล้องปะ เหมือนจะมี2คนไหม แล้วก็ อันนี้นะคะเป็นแคนของหัวหน้าแคนสปายนะคะ ก็จะอยู่ในแคนนี้เนาะนี่อันนี้แล้วก็จะมีน้องนิวนะคะ แล้วก็โซโลคือคนนี้นะคะ หัวหน้าแคน ต่อมานะคะ ตี้ที่2นะคะ ก็อยู่ในหัวหน้าแคนสปายเนาะต่อไปนะคะ ตี้ที่3นะคะ เป็นตี้ของหัวหน้าแคน CS นะคะ
เฮ้ยก้อนหลุมเกิดว่ะ
ก็คือน้องเดม
เอาไงเอาไงบวกเปล่า
แล้วก็เบบี้พาร์คนะคะเซฟเซนโซค่ะ แล้วก็น้องฟุกนะคะ
เฮ้ยมันมีตัวถอยเขามีตัวถอย
ต่อไปนะคะ ตี้ที่4นะคะ เปานะคะ เป็นตี้ของน้องเปาเนาะ น้องเปาก็อยู่แคน CS นะคะ
โอ้ยไอสัตว์โดนชน
ฮาร์ดนะคะ แล้วก็อาร์ตนะคะ แล้วก็บีมนะคะ ทั้งหมดนะคะ เป็นสมาชิกของแคน CS หมดเลย ต่อไป นี้เป็นแคนพี่นะ แคนของ S1 ของเรานะคะ อยู่ตี้ที่ 5 แล้วก็ ASD อันนี้ก็จะมาจากน้องพีคนะคะ น้องพีคเป็นคนนำเข้ามาเนาะแล้วก็จะมีกูเอ๋อ มีก๊อปตึง ต่อมานะคะ ตี้ที่ 6 นะคะ ตี้ที่ 6ของอากาซึกินะคะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
แคน CS ของเรานะคะ ก็มีสิทธิ์มนเซนโซ
ไอ้สัตว์
แล้วก็ลูฟี่ มนเซนโซกับแคน CS นะคะ ต่อไปค่ะของลิมนั่นเองค่ะ
มีที่ชุบปะวะ
ตี้ที่ 7 นะคะ ตี้ที่ 7 คือตี้ของลิม ก็คือ GSX นะคะ มีลิม มีน็อต มีเนม มี น็อตเนาะ ต่อไปนะคะ ตี้ที่ 8 นะคะ ตี้ที่ 8 ตอนนี้สมาชิกเหลือ 3 คนนะคะ ก็จะมีน้องปอ S1 ของเรา แล้วก็บาส S1 นะคะ แล้วก็น้องมิน S1 ค่ะ คนที่หลุดน่าจะเป็นเพลงเนาะ เพราะว่ารายชื่อเพลงหายไป ต่อมาก็ตี้ที่ 9 นะคะ ตี้ที่ 9 มีโกลักนะคะ S1 <laughs> น่ารักมาก
มีตัว
แล้วก็น้องเจคนะคะ น้องเจคก็คือโปรเจกต์ของเรานะคะ เพิ่งสร้างชื่อเลยเมื่อกี้เนาะของ S1 แล้วก็มีน้องเตย
น่าจะใช่
S1 ค่ะ Overshot อันนี้ก็ เป็นคนที่ดึงเข้ามาเล่นกิจกรรมของเราเนาะ
ตัวข้างบนนะกล้อง
ตี้ที่ 10 นะคะ เป็นตี้สปายเนาะ
บนหัวกล้องเลย
แล้วก็ ออกอันนี้น่าจะเป็นตี้ออกมาจากข้างนอก
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็ซิล่านะคะ แล้วก็ PLP แอมก็ของเรานะคะ ที่เคยเล่นกิจกรรมของเรา พี่ก็ชวนน้องเขามาเล่นด้วยเนาะ ต่อไปตี้ที่ 11 นะคะ ตี้ที่ 11 อันนี้ก็ มีน้องมิจิโซเซนโอเคน่ารักมากแล้วก็หวานโซแซดนะคะแล้วก็น้องมี่โคตรตึงน่าจะอยู่
มันโดดลงมาแล้ว
clan CS แหละเนาะแล้วก็ส้มโคตรตึง CS จ้า
ธาตุอย่างแรงเลยเฮ้ย
ตีสุดท้ายก็จะมี LT Sun น้องแมนนะคะน้องแมนอยู่ S1 แล้วก็โมเอ๋อแล้วก็น้องแม็กนะคะอยู่
เฮ้ยธาตุ นั่นไงนั่นไง
S1 นะคะเพิ่งเข้าโดนหนักมากเลยนะคะตีที่1นะคะ <laughs> ตีแรกเป็นตีของพี่บอลนะคะโดนหนักมากตอนนี้สมาชิกเหลือแค่คนเดียวนะคะตอนนี้นะคะตีที่2ก็ยังไม่สามารถสังหารใครได้เลยตีที่3นะคะมีน้องเซฟเซนโซนะคะสังหารไปได้1ตัวนะคะแล้วก็ตีที่4นะคะก็จะมีฮาร์ดชอบเบิ่มเบิ่มนะคะก็อันนี้ก็สังหารไปแล้ว1คนค่ะตีที่5นะคะยังไม่มีใครเลยต่อไปตีที่6นะก็ยังไม่ได้สังหารใครเลยเช่นเดียวกันตีที่7นะคะก็แตกไปแล้วนะคะ 2 ตัว
มีคนบอกเมื่อกี้เราเจอไก่ด้วย
ตอนนี้ก็เหลือแค่2คนเหลือน้องลิมกับน้องน็อตเนาะ ต่อมานะคะตี้ที่8นะคะแตกทั้งตี้ <laughs> ตี้ที่แตกไปแล้วทั้งตี้นะคะเพราะว่าสมาชิกไม่ครบด้วยเนาะก็จะเสียเปรียบนิดนึงต่อไปนะคะตี้ที่9โอเคฟาร์มเก่งมากเลยนะคะน้องๆ
ใช่ใช่แต่มันมีเหรียญเอ้ยเออมีร้านค้าก็ต้องมีเหรียญ
ก็ยังอยู่ครบนะคะตอนนี้นะคะตี้ที่10ก็เป็น PLPM ก็นะคะก็สังหารไปแล้ว2คนค่ะตี้ที่11นะคะก็ยังไม่มีสังหารเลยตี้ที่12ก็ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกันค่ะ
เฮ้ยมีตัว มีตัวมามีตัวมา
ใครฟาร์มได้ก็ฟาร์มใครแคมป์ได้ก็แคมป์นะน้องๆอย่ารีบนะคะเพราะว่า
นั่นไงล้ม
เรายังอยู่กันอีกยาวไกลเนาะ <laughs> ตอนนี้
มี
นะคะ ตี้สปายนะคะก็ เหมือนจะ เจอนะคะแต่ว่า ยังประชุมกันอยู่นะว่าจะเอาไง
แต่งตัวรู้เลย
แต่เรามาดูค่ะ ตอนนี้นะคะตีที่10นะคะก็เห็น ข้างหน้านะคะศัตรูเนาะ เดี๋ยวพี่จะ ดูนะคะว่าตอนนี้แอมก๊อตก็สังหาร2นะคะก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะคุมเกมได้หรือเปล่านะคะตอนนี้ น้องสปายของเรานะคะตอนนี้นะคะสังหารไปแล้วนะคะ1ตัวนะ โอเค ใครแคมป์ได้ก็แคมป์เลยนะคะเพราะว่าไม่ต้องรีบนะ ยังเหลืออีกเยอะนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใครนะคะที่สังหาร ได้มากที่สุดนะ CS น้องอเกนะคะสังหารได้3คนเลยนะทุกคน
มีตัวดัก
แล้วก็ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าใครตายไปแล้วเนี่ยน้องๆก็บางคนที่สังหารไปแล้วแล้วตายไปแล้วก็เสียดายมากๆเลยนะทุกคน ตีที่5นะคะก็แตกไปแล้ว1คนนะคะเหลือ3เนาะสมาชิกเหลือ3ตีที่6นะคะยังเหลือกันครบเลยนะทุกคนโอเคเก่งมาก <laughs> น่ารักมากเลยน้องๆที่เจอกล้องนะคะ <laughs> ตีที่7นะคะตีที่7เหลือ2คนนะโอเคคุมเกมกันให้ดีๆนะคะ ตีน้องโกลักอยู่ครบตีเลยเนาะ เก่งมาก อ้าว สปายนะคะน้องสปายนะคะแคน S1 ของเรานะคะน้องใหม่นะคะก็สังหารไปได้2ตัวค่ะแต่จะมาดูนะคะว่าน้องเขาจะสามารถสังหารได้อีกไหมเดี๋ยวเรามาดูในมุมของ โอ้โห PLP แอมซอนนะคะสุดยอดจริงๆเลยไปเจอระวังให้ดีนะจ๊ะ <laughs> ผมหมดตี้น้องบิ๊กทักมาบอกผมหมดตี้โอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเนี่ยแต่ละคนตึงกันทั้งนั้นเลยนะ <laughs> โอเค ดีใจดีใจดีใจที่น้องแบบว่าโอเคเล่นแบบโอเคเนาะเพราะว่าพี่ก็กลัวว่าจะ เล่นกับเขาไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยพี่กลัวจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะว่าการที่เรายัดสมาชิกที่ไม่รู้จักให้ตี้ไปอ่ะมันจะทำให้แบบอึดอัดหรือเปล่าเนาะการเล่นมันก็ไม่เคยเล่นด้วยกันด้วยแหละแต่ว่าน้องเขาก็สามารถคุมเกมได้โอเคถือว่าเก่งมากเลยนะคะวินบีมนะคะสังหารไปได้1คนนะคะแล้วก็ฮาร์ดนะคะสังหารไป2คน ตอนนี้ก็ที่สังหารไปแล้ว5คนโหแคน CS นะคะแคน CS สังหารไปแล้ว5คนนะน้องอาเกนสุดยอด เก่งเลยขนาดนั้น ตึงมากนะคะตัวตึงพระนครปะเนี่ย <laughs> อ้าวมาดูค่ะ เดมนะคะน้องเดมก็ยังอยู่นะ ตีที่6นะคะตีที่6เป็นตีของอาคาสุกิเนาะแคน CS ก็ยังอยู่นะจ๊ะ พี่จะไล่ให้เรื่อยๆเนาะ โอเคน้องแมนก็ยังอยู่นะคะ เอาแล้วตีที่1นะคะเหลือ1คนตีที่2เหลือ2คนค่ะ ตีที่3เหลือ1คน ตีที่4เหลือ4คนนะคะ ก็เหลือครบตีเนอะตีของน้องบีม ตีที่5แตกไปหมดตีแล้วเนอะของน้องพีคแล้วก็ตีที่6นะคะเหลือ4คนค่ะ ตีอากาซึกินะจ๊ะ ต่อไปนะคะตีที่7นะคะเหลือ2คนโอเคตีที่8แตกไปหมดแล้วแล้วก็ตีที่9นะคะตีที่9ก็เหลือ4คนครบเนาะแล้วก็ตีที่10นะคะก็เหลือ4คนครบเช่นเดียวกันตีที่11นะคะก็เหลือ4คนค่ะ ตีที่12ครบเหมือนกันจ้า พี่จะเงียบๆเนาะพี่ก็จะไล่ให้ดู อ่ะค่ะ ตี้ของน้องโกลักนะคะตอนนี้ ยังไงจะสามารถได้ไหม จะหนีหรือเปล่ามีโคโน่นะคะ ล้มนะคะตอนนี้ เดี๋ยวพี่ไล่ให้อ้าวค่ะ จะหนีรอดไหม โอ้โหสปายนะคะสปายเห็นแล้วนะคะ ช็อตหน้าช็อตนี้นะ stream นี้สปายได้ช็อตเยอะมากๆเลยนะทุกคน เรามาดูค่ะ ตอนนี้ยังเหลือนะคะตีที่9ยังเหลืออยู่เนาะโอเค อย่ารีบนะจ๊ะเหลือ27คนนะจ๊ะแล้วดูวงด้วยจ้าวงนะคะวงบีบแล้วทุกคนมีมาสกินะพีคโรงงานหอนาฬิกานะสุดยอด วงอยู่ตรงกลางทุกคนค่ะ แคนของอาคาซึกินะคะ เหมือนโดนนะเดี๋ยวพี่ให้ดู อ้าวแคนที่1นะคะแตกไปแล้วนะคะน้องอาเกนะเสียดายมากเลยสังหารเยอะจริงๆเลยนะคะแต่ว่าโดนไปแล้วค่ะ พี่ได้ให้ดูนะ เอาแล้วค่ะ ใครจะเป็นคนแบกเอ้าโอ้โหมือสไนนะคะ โอ้ยสับเก่งมากเลยอ่ะน้องคนนี้ เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรเนี่ยฮาร์ดชอบเบิ่มเบิ่มโอ้โหสับเก่งมาก โอเคโอเค บางคนก็เล่นนอกหมอกนะคะทุกคนแต่อย่าลืมนะหมอกมันแรงนะคะหมอกเนี่ยเป็นหมอกสุดท้ายนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปอีกวงมันจะเล็กขึ้นนะทุกคนตอนนี้มันจะแคมป์ในบ้านไม่ได้แล้วเพราะมันอยู่ตรงกลางถนนเนี่ยวงมันจะชอบจบกลางถนนเนี่ย เอาละใครมี ice wall ก็เตรียม ice wall กันให้ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวนะพี่ไล่ให้ โอ้โห ตีน้องเปาตีน้องเปายังอยู่ครบโอ้ยน้องเปาจะได้ไหมโอ้ยน้องเปาล้มไปแล้วนะคะโอ้ ยังไงชุบได้ไหมน้องเปาจะยังไงอ้าวเร็วๆพันยาก่อนนะทุกคน เรามาดูมุมนี้ค่ะ โอ้ ยเก็บไปได้นะคะตอนนี้นะคะตี้น้องเปานะคะก็มีฮาร์ดนะคะสังหารไป4นะแล้วก็มีน้องอาร์ตนะคะสังหารไป2แล้วก็บีมสังหารไป2ค่ะโอ้ยตี้นี้ สุดยอดก็ยังเต็งกันทุกคนนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะ วงเริ่มไล่มาแล้วค่ะเอาแล้วเอาแล้วอาคาสึกินะคะโดนมาจากไหน ในไหนอ้าวหาอยู่นะคะ คือทุกคนแต่ละคนนี่คือแบบเดินกันพลาดเลยอะเหลือกันเยอะมากเหลือ12คน <laughs> เดี๋ยวให้ดูทุกคนหลายมุมอ่ะ GSX นะคะ GSX ก็ยังเหลือนะคะในตี้ของริมเนาะก็เหลือ1คนเนาะ น้องเจกนะคะน้องเจกของเราก็ยังอยู่นะจ๊ะอุ้ยเหมือนได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงระวังระวังแอบดีๆแอบดีๆ ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีโอ้โหแตกไปแล้วนะคะ โอ้โหน้องเจกแตกไปแล้วนะคะโดนน้องเปานะคะตี้น้องเปาสังหารเนาะเพราะว่าตี้น้องเปาอ่ะได้เปรียบเพราะว่าเขามี4คนไงทุกคน ใครเจอก็ต้องตายเรียบบอกเลย ตอนนี้นะคะอาคาสึกินะคะเหลือ3คนเนาะ อ๋อน้องตี้ข้างล่าง โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้เหลือตี้น้องเปาทั้งตี้กับตี้น้องอาคาสึกินะคะเรามาดูค่ะสองมุม อ้าวอาคาสึกิล้มนะคะมาชุบเพื่อนทันไหมยิ่งเรามีเพื่อนเยอะมากเท่าไหร่มันดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมทุกคนคือการที่มีเพื่อนมันเยอะมันจะช่วยกันลุมยิงไง มันช่วยกันลุมยิงไงคนที่มีน้อยก็อาจจะเสียเปรียบ วินบีมนะคะบีมก็ใช้ระเบิดนะ สามารถชุบได้นะคะตอนนี้เพราะว่าทุกคนนะคะวงมาเริ่มบีบมาแล้วนะเรามาดู โอ้โห เปานะคะเปาหลอยเปาหลอยเก่งมากเลยนะทุกคนโอ้โห ทุกคน ใครจะไม่รู้นะคะรอบนี้นะคะเป็นน้องเปานะคะแคนของ CS นะคะตี้ของน้องเปาก็ได้ที่1ไปเลยเก่งมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่อง YouTube บอลเลสโซนให้เราด้วยนะคะแล้วก็เพจนะคะ Facebook นะคะ As1 นะคะก็ใครที่อยากเข้า clan ก็บอกได้นะมีทั้ง clan CS นะคะคือตึงหัวแล้วก็ clan As1 นะคะเน้นกิจกรรมนะคะน้องๆคนไหนที่สนใจก็สามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะเรายินดีเสมอวันนี้ก็ขอจบ stream ไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกคนมากนะคะบ๊ายบาย